TOYOTA Camry นะฮะ 2.0G ปี 2017 โฉม Minor Change เข้าใหม่นะท่านผู้ชม ตัวนี้ change รอบ 2 นะฮะเบาะเป็นสีส้มแล้ว พวงมาลัย 3 ก้านด้วยนะครับ ออกห้างป้ายแดง 1,400,000 วันนี้ 539,000 บาท ไม่ใช้ไม่เยอะด้วยนะฮะ ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งรับตัวเข้ามาเลยนะฮะนี่คือ TOYOTA Camry นะครับปี 2017 เบนซินล้วนครับ 2.0 ลิตรนะฮะ 2.0G สีดำออกห้างป้ายแดงอย่างที่บอกไปนะฮะ 1,400,000 บาท วันนี้เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 140,000 กิโลนะฮะรถคันนี้กี่ปีอะรถปี 17 18 19 20 21 22 23 24 7 ปี 7 ปีไมล์ 140,000 ถือว่าปีหนึ่ง 20,000 โล ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะท่านผู้ชมและประวัติคันนี้ดีมากๆเลยเข้าศูนย์โตโยต้านะฮะประวัติอยู่ที่นั่นทุกระยะเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนตัว Minor Change นะฮะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับท่านผู้ชมมีไฟ daytime นะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 จุดนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าเป็นโครเมียมครับท่านผู้ชมนะฮะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะคิ้วกระจกตัดด้วยโครเมียมรถเนี่ยนะฮะมันเป็นสีดำเพิ่งซื้อเข้ามานะฮะริ้วรอยในการขูดขีดในเรื่องโดนสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมีแต่ไม่ต้องกังวลนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ คันนี้สภาพจะเป็นอย่างไรโครงสร้างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเริ่มตั้งแต่ห้องเครื่องเลย มาเปิดฝากระโปรง ท่านผู้ชม โอเคนะฮะนี่รถเพิ่งเข้านะฮะยังเป็นฝุ่นอยู่เลยเห็นไหมครับมาเริ่มจากฝากระโปรงก่อนท่านผู้ชม นะฮะเนี่ยดูไปพร้อมกันเลยนะผมก็เปิดพร้อมกันกับท่านผู้ชมนี่แหละ นะฮะนี่เช็ดให้เห็นเลยนะครับผมจะพยายามดูตรงส่วนไหนที่มันเป็นด้านขวากับด้านซ้ายอ่ะท่านผู้ชมมันจะเหมือนกันเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยนี่ด้านขวานี่ด้านซ้ายดูสันลอนท่านผู้ชมมันเหมือนกันเม็ดอาร์ค3จุดก็เหมือนกันเห็นไหมครับสติกเกอร์อยู่ครบเนี่ยสันลอนการขึ้นรูปเนี่ยนะฮะด้านขวาและด้านซ้ายมันจะเหมือนกันนะฮะไม่มีผิดเพี้ยนเลยท่านผู้ชมนะฮะดูรถเนี่ยหลักใจความง่ายๆเลยแล้วก็ดูความสม่ำเสมอของสี มันต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะลูกยางยังอยู่ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่เห็นไหมครับหมุดทุกตัวยังอยู่เลยรถ7 ปีแล้วทีนี้มาดูตะเข็บ ตะเข็บมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยเอาเล็บจิกนะฮะนี่ตะเข็บเดิมเลยนะมั่นใจได้เลยแบบนี้กระโปรงเดิม มาต่อกันเลยนะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ไหมยังอยู่เห็นไหมครับชัดเจนนะฮะแล้วมาดูน็อตยึดฝากระโปรง รถผมน็อตไม่ขยับท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่แกะไม่ถอดมาก่อนไม่โดนประแจมาก่อนไล่เรียงมาเลยนะในซอกซุ้มโช้คเนี่ย marking ดูเนี่ย เป็นฝุ่นอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหมจุดแต้มสียังอยู่ครบเลยนะฮะแล้วทีนี้มาดูน็อตยึดแก้ม แกะให้ดูเลยนะเห็นไหมเนี่ยเดิมๆแบบนี้ไม่โดนแกะมาก่อนนะรถเนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้ครับ มาถึงคานหน้านะท่านผู้ชมมันมีฝาครอบพลาสติกรอผมแป๊บหนึ่ง แกะฝาครอบแล้วท่านผู้ชมมันมีหมุดอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะนี่เองเห็นไหม6-7 ตัวนะ แกะแบบนี้แล้วสบายใจท่านผู้ชมมาดูตามเลยคานหน้า คานปีกนกนะด้านขวานะนี่เช็ด มีสัญลักษณ์อยู่ 9R เห็นไหมเลข 9 แล้วก็ตัว R ไล่เรียงมาถึงคานด้านหน้า จะมีเลข 9 อยู่นะ นี่เลข 9 เห็นไหมครับท่านผู้ชม ชัดเจนนะเดิมๆเลยมองตรงนี้เห็นคานด้านล่างเหล็กกล่องสีดำนะฮะมีความโค้งรับกับกันชนหน้าอยู่นะฮะมันจะยึดอยู่กับหัวชัสซีทั้งสองข้างครับแบบนี้เดิมสนิทเนี่ยคานหน้า รถชนไม่ชนเนี่ยอยู่ที่คานหน้านี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เดิม เห็นไหมรอยต่อคานเมื่อกี้ 9R นี่เป็น 9L นี่เห็นไหมครับชัดเจน ทีนี้มาดูแก้มด้านซ้ายแกะเลย นี่เห็นน็อต แบบนี้เดิมๆท่านผู้ชมนะฮะแก้มเดิมเห็นไหมแต่รถผมยังไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะ สบายใจได้แล้วทีนี้น็อตยึดฝากระโปรง โอเคแบบนี้สบายใจท่านผู้ชมนะฮะซื้อรถต้องให้ได้แบบนี้นะฮะน็อตไม่ขยับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์กันเดินนิ่งๆเรียบๆเลย นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะเบนซินล้วนให้กำลังสูงถึง 167 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 199 นิวตันเมตรนะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะดูฝาสูบ สตาร์ทอยู่นะเดินนิ่งๆเรียบๆเลยไม่มีรั่วไม่มีเยิ้ม นะเนียนๆเลยเนี่ยเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยหารถต้องให้ได้แบบนี้ โอเคนะ สุดยอดนะครับสรุปให้เลยครับ นี่คือ TOYOTA Camry 2.0G นะปี 2017 โครงสร้างด้านหน้าเนี่ย เกรด A บวกๆเลยครับมาต่อกันที่ด้านข้างนะช่วงล้อนะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะ สีบรอนเงินนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับยางยี่ห้ออะไรเนี่ย เดตันยางจีนปะ น่าจะใช่นะ ซีรีส์ของยางนะท่านผู้ชม 215/60 R16 นะฮะส่วนปีของยางสัปดาห์ที่ 20 ปี 23 ดอกยางลึกๆเลยยังใช้ได้อีกเป็นปีนะฮะท่านผู้ชม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะ มือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless นะ คิ้วกระจกทั้ง 4 บาน ตัดด้วยโครเมียมนะฮะ สวยงาม เส้นสายในการเดินด้านข้างสวยครับ รถเพิ่งซื้อเข้าจริงๆนะผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ริ้วรอยยังมีอยู่เลยนะฮะ รอยขนแมวเยอะ รถสีดำ มาถึงตรงนี้มาดูโครงสร้าง เริ่มจากประตูบานแรกนะ ตะเข็บเดิมๆ เนี่ยเอาเล็บจิกได้ท่านผู้ชม ความสม่ำเสมอของสีสันลอนเห็นไหม เนียนๆเนี่ยดำก็ดำเป็นพื้นเดียวกันเลยนะฮะ ทีนี้ไปดูซอกต่อเลยหมู แผ่นเข้าไปนะ ซอกต้องเดิมนะ เดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอด แผ่นไปตรงแป้นวางเท้าหน่อย รถ7 ปีแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ล้างนะประทานโทษนะท่านผู้ชม ภาพอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะ แต่รถผมยืนยันนะฮะว่าไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำครับ กระดูกงู อาร์คชัดๆเนี่ยเห็นไหมคมๆ เห็นป่ะ เนียนๆเลยนะใส่คืนให้เรียบร้อย ดูด้านบนเสร็จแล้วดูชายล่างต่อ นี่เห็นไหมครับ ชัดเจนนะกรประตูหมุดนะนี่น็อต บานพับนะ ตัวล่างตัวบนที่เสาบีชัดเจนครับ บานแรกผ่าน บานที่สอง มา นี่ เนียนๆเลยท่านผู้ชมนะฮะเดิม เอาเล็บจิกเป็นรอยนะ ไม่นิ่มจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ กระดูกงู มาเม็ดอาร์คจุดสปอร์ต เห็นไหมครับ ชัดเจนนะ แบบนี้สบายใจหายห่วง ชายล่างต่อ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เนียนๆเลยนะ ทั้งแถบนะครับ การันตีได้ว่าไม่ชน สะโพก และมาต่อกันที่ด้านท้าย ไฟเบรกไฟท้ายนะท่านผู้ชมสวยงามนะ แล้วก็มีตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย 6 จุด สัญลักษณ์ Toyota Camry นะ 2.0G แล้วก็มีสัญลักษณ์ D4S นะ ตัวนี้เป็นหัวฉีด D4S ครับ สวยงาม เปิดดูท้าย มาดูความเดิมกัน เนี่ยเดิมท่านผู้ชม เดิมมันก็ต้องเดิมทั้งวงนะ เดิมทั้งเส้นทุกเส้นเนี่ยตั้งแต่ด้านล่างนะรอบเลยนะ เหมือนกันวัสดุเดียวกันหมด แล้วก็ดูร่องน้ำโอ้ชัดเจน ที่เก็บสัมภาระท้ายรถ เห็นไหม ล้อแม็กนะท่านผู้ชมเห็นไหม ล้อแม็กต่างๆนะฮะอยู่ครบท้ายสวยไม่เคยติดแก๊สติดก๊าซมาก่อนท้ายไม่มีชน แน่นอนแบบนี้เดิมรับประกันครับ สวยงาม เวลาเนี่ยเก็บของได้เยอะนะ มันก็กว้างอยู่ท่านผู้ชมนะฮะยัดถุงก๊อฟใบใหญ่ๆได้ นะครับ เวลาปิดก็เงื้อมมือลงมา มาด้านซ้ายต่อ ตะเข็บเดิมท่านผู้ชม มันต้องสัมผัสแบบนี้มันต้องสัมผัสด้วยนะฮะเดิมๆ โอเค กระดูกงู ชัดๆเลยนะ ด้านบนเสร็จแล้วชายล่าง เห็นไหมครับดูให้ครบนะทั้งบนและล่างนะท่านผู้ชม รถบางทีเนี่ยมันอาจโดนด้านล่าง นะเรามัวแต่ไปดูด้านบนก็ไม่ได้ ใส่คืนให้เรียบร้อยด้วยนะ บานสุดท้ายแล้ว มา ตะเข็บเดิมนะท่านผู้ชม เนี่ยเดิมทั้งเส้นเลยความสม่ำเสมอของสีสันลอนนะฮะดูบานพับ ดูซอก ชัดเจน แล้วก็ดูกระดูกงู เห็นไหมครับชัดๆคมๆด้านบนเสร็จแล้วดูด้านล่าง เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คชัดๆเลยนะท่านผู้ชม เสาบีด้านซ้ายมีไฮไลท์อยู่ นะฮะมีไฮไลท์อยู่ก็คือมีแผ่นเพจอยู่ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เลขเครื่องเลขถังนะฮะอยู่ตรงนี้หมดนะและรถออกปี17ตรงปี September นะเห็นไหม ปลายปีแล้วนะฮะนี่ก่อนไอ้น็อตบานพับ เดิมสนิทมกอยู่ครบโครงสร้างแบบนี้เกรด A หลังคาหน่อยนะฮะบางๆมาสรุปให้เลยครับนี่คือ TOYOTA Camry 2.0G Minor Change รอบ 2 นะฮะปี 2017 ปลายปีนะฮะโครงสร้างเนี่ยผมดูด้วยตัวเองแล้วแบบนี้การันตีได้เลยว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำระบุในสัญญาซื้อขายได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์โตโยต้าสาขาไหนก็ได้จ้างบริษัทดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ได้นะฮะหรือจะโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเลขทะเบียนเอาไปตรวจสอบก่อนได้ไม่มีปัญหา นะครับท่านผู้ชมมาที่เต็นท์เนี่ยก็สามารถที่จะขอผมทดลองขับก่อนที่จะตัดสินใจทำสัญญากันก็ได้นะฮะไม่ถูกใจลองขับแล้วไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่จอง ไม่มีปัญหานะรถเนี่ยผมในความคิดผมมันคือรถมือสองอ่ะมันผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยสมควรแก่การทดลองใจเขาใจเราผมจะซื้อผมคิดว่าผมต้องลองหน่อยนะ ผมต้องลองหน่อยนะว่าเป็นอย่างไร นะติได้นะติได้บอกได้ด้วย นะฮะถูกไหมความพึงพอใจของลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับใช้ดีก็บอกต่อกันถูกไหมฮะใช้ไม่ดีทำไม่ดีบริการไม่ดีก็จบกันครั้งเดียว นะครับผมไม่อยากทำแบบนั้นนะฮะอยากได้ลูกค้าไปเรื่อยๆ นะครับคันนี้2นิ้วเลยท่านผู้ชม มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมนะฮะ โอเคเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนนะฮะสีดำนี่ตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้กระจกไฟฟ้านะขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะแล้วมีม่านข้างด้วยท่านผู้ชม นะฮะยังใหม่อยู่เลยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับวางแก้วนงแก้วน้ำได้แล้วดูเบาะ นี่คือเบาะนั่งแถวที่2นะฮะเป็นตัว Minor Change รอบ2นะฮะเป็นเบาะสีน้ำตาลสภาพเบาะเดิมเนี่ยเห็นไหมหนังเดิมเนี่ยผมสัมผัสแล้วรู้เลยนะฮะ belt ใหม่มาก เห็นไหมฮะท่านผู้ชมนะฮะ ลองนั่งหน่อย Camry ก็คือ Camry ครับนั่งสบาย นะฮะนี่คือดูความเนียนของเบาะด้านหลังกระเป๋าจิงโจ้ช่องแอร์2ช่องนะฮะท่านผู้ชม นั่งสบาย legroom headroom เหลือๆมีมือจับไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็ เสา C มีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัย ม่านหลังเป็นไฟฟ้านะท่านผู้ชมและตรงนี้มีช่องเอื้อมไปหยิบของได้อย่างเช่นร่มตอนฝนตกนะฮะไปหยิบของท้ายรถได้และนี่เป็นที่เท้าแขน มีใส่ขวดน้ำสภาพดีท่านผู้ชม เดิมๆเลยนี่ขนาดเพิ่งเข้านะยังไม่ได้เก็บรายละเอียด พรมพื้นเนี่ยต่างๆนี่ยังใหม่อยู่เลยนะท่านผู้ชม ดีครับคันนี้นะฮะถ้าบิ้วขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี้ยบแน่ๆ step ต่อไปเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่ครับเริ่มจากแผงข้างครับบุหนังนะท่านผู้ชมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน central lock นะฮะกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า memory seat นะฮะของเบาะไฟฟ้าใน2ตำแหน่งจดจำมือเปิดเป็นโครเมียมนะยังใหม่อยู่เลยดูดิ เห็นไหมครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าท่านผู้ชม นะปีกเบาะตรงนี้ไม่ทรุดนะแต่จะมาทรุดช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเสริมฟองน้ำให้แล้วก็จะใช้หนังเดิมนี่แหละหนังมันไม่ขาดไม่ถลอกนะ เนี่ยหนังเดิมเป็นแบบนี้นะครับมีระบบไฟฟ้าแล้วก็มีดันหลัง เดี๋ยวลองไปนั่งหน่อย โอเคนะพวงมาลัย multifunction นะท่านผู้ชม เจ้าของเดิมไปหุ้มหนังมาใหม่นะ ไปหุ้มหนังมาใหม่แต่ดูไม่ดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมหุ้มใหม่ทั้งวงเลยหนังแท้ไปเลย นะฮะ multifunction นะมี cruise control นะครับและนี่ที่เปิดฝาท้าย Engine Start Stop ระบบความปลอดภัยนะมี Parking Sensor Blind Spot Monitor นะเตือนจุดอับสายตาเวลาจะแซงนะฮะซ้ายและขวา ปุ่มกันลื่นไถลนี่กระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้าช่องแอร์ลายไม้เรือนไมล์นะฮะ110,000 140,000พูดผิด ปีหนึ่ง20,000 โลปกติมากๆนะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยด้วยซ้ำท่านผู้ชมเนี่ย มันตัวเลข140,000เนี่ยเรามองมันเยอะแต่รถมัน7 ปีแล้วนะฮะมันปกติมากๆเลยนะครับ แอร์เย็นเร็วมากเลยนะ นั่งสบาย โอเค step ต่อไปเดี๋ยวดูคอนโซลตรงกลางครับเริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชมมีรอยแป้งนะฮะแบบนี้ไม่มีแป้งเป็นยันนะแบบนี้เอาออกนะเอาออกได้นะฮะ ที่ใส่กรอบแว่นไฟส่องสว่างนะ ที่บังแดดมีกระจกส่องหน้านะฮะแล้วก็มีไฟด้วย นะครับกระจกมองหลังนะฮะเสา A มีแอร์แบ็กนะถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีแตกร้าวไม่มีรอยสะเก็ดหิน คอนโซลด้านหน้าสีดำสภาพดีนะครับนาฬิกาช่องแอร์ถัดมาเป็นเครื่องเสียงนะฮะ CD MP3 น่าเกลียดมาก นะรถสเปคเนี้ยท่านผู้ชม รถสเปคเนี้ยตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ น่าจะตั้งแต่ปี 2008 ตั้งแต่ปี 2008 จนปี 18 อ่ะ ท่านผู้ชมตัว MP3 ตัว low สุดมันให้ CD นะฮะ ปี 14 15 ในคู่แข่งเขามีจอมีกล้องมองหลังกันหมดแล้วนะท่านผู้ชมนี่รถรุ่นนี้เป็นรถที่ใช้ดีประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายอะไหล่แท้อะไหล่เทียมอะไหล่เทียบหาง่ายราคาดี นะแล้วไม่จุกจิกอะไหล่ถูก ข้อเสียคือ low tech นะ low tech กัก option นะฮะเนี่ย มันไม่มีหน้าจอไปได้ยังไงนะรถสมัยนี้ต้องมีนะกล้องมองหลังเป็นสิ่งสำคัญบลูทูธเป็นสิ่งสำคัญนะเวลาขับรถเนี่ย รับสายโทรศัพท์เนี่ยมาถือเนี่ยอันตรายนะสมควรนะไปเปลี่ยนจอใหม่ท่านผู้ชมนะฮะ 6,000 7,000 นะครับเอาแบบของดีๆนะ เอาแบบของดีๆเลยที่มันแบบฟังก์ชันมันทันยุคทันสมัย navigator มันอัปเดตแผนที่มันอัปเดตแล้วแล้วก็ความคมชัด เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้เกิน 4K ไปแล้วนะ ก็เลือกเอาแบบดีๆเลยท่านผู้ชมน่าเกลียด นะ แอร์อันนี้ผมพูดไปในเกือบทุกๆคันนะที่รีวิวไอ้ตัว MP3 เนี่ย นะแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาม่านหลังไฟฟ้า นะฮะคอนโซลเกียร์นะเกียร์อัตโนมัติเกียร์ถุงนะ เกียร์ถุง 6 speed นะครับลายไม้ wireless charging แบบ ชาร์จมือถือแบบไร้สายลืมพูดไปพวงมาลัยมัน change ตัวรอบ2อ่ะมันเป็น3ก้านแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม1 2เนี่ย3ก้าน change รอบแรกคือปี 2015 นะครับ change รอบที่2คือปี 2017 นะฮะปลายปี นะครับ change ปี 15เนี่ยเปลี่ยนโฉมนะฮะแต่พวงมาลัยเป็น4ก้านเบาะหนังเป็นสีเบจนะครับพอ change รอบ2เนี่ยปี 17 พวงมาลัยเป็น3ก้าน นะครับเบาะเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่ให้จอ <laughs> น่าเกลียดจริงนี่เก๊ะใส่ของนะใหญ่มากดูความใหม่ของเบาะความตึงของเบาะตรงนี้ นะครับนี่คือรถที่สภาพดีอีกคันหนึ่งเลยนะฮะถึงแม้จะมีอายุ 7 ปีแล้ว step ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปลองขับช่วงล่างมันเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปครับโอเคครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่บนถนนจริงกันแล้วนะครับกับเจ้า Camry นะครับ 2.0G ปี 2017 นะฮะตัว Minor Change นะครับเบนซินล้วนสีดำ Camry ก็คือ Camry ครับท่านผู้ชมนะฮะมีความนิ่มนวล นะฮะเนี่ยนั่งสบายเลยพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือ นะครับ rack พวงมาลัยไม่มีเสียงช่วงล่างนะฮะในรอบความเร็วต่ำๆไม่มีเสียงผิดปกติครับ ยังมีความแน่นๆอยู่เลยเนี่ยนะฮะเวลาที่ผมผ่านรอยต่อของสะพานนะฮะหรือว่าถนนเนี่ยรับรู้ได้ถึงความแน่นนะครับ ว่าช่วงล่าง แน่นอนเลยนะฮะแบบนี้ใช้ได้เลย นี่ฮะเนี่ย ศูนย์เสริญตรงหมดนะท่านผู้ชมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนั่งสบาย นะครับ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดง 1,400,000 นะครับท่านผู้ชมเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ค่าตัวเหลือ 539,000 บาท นะครับก็หายไปเกือบล้านนะ ก็หายไป 8-9 แสนนะฮะ9 แสน นะครับเครดิตดีเนี่ยนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองครับ ถ้าจะซื้อกันให้คุ้มค่าจริงๆก็สมควรที่จะต้องดาวน์สูงๆเข้าไว้ นะครับและผ่อนให้น้อยปี อย่าว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ผมไม่ได้เลือกลูกค้า นะเจตนาผมก็คือ ต้องการให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยซื้อรถได้คุ้มค่าเท่านั้นเอง เอาผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะฮะอย่างเช่นคุณซื้อเนี่ยคุณซื้อเงินสดเนี่ย คุณดาวเยอะอย่างเงี้ยคุณโดนดอกเบี้ยน้อย โดนน้อยถูกไหม539,000 บาทโดนดอกเบี้ยไม่ถึงแสน นะครับคุณใช้ไป4ปี5ปีคุณรู้สึกเบื่อมาแล้วอยากจะขายต่อไป นะฮะ 300,000 ไปปลายยังมีอยู่ นะผมว่า 350,000 330,000 ยังมีอยู่ นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่คุณใช้ นะครับหรือ 300,000 ในขี้หมูขี้หมายังมีอยู่ฉะนั้นช่องว่างหรือว่าแกลบในการขาดทุนเนี่ยมันจะน้อย นะครับแต่ถ้าเราดาวสูงสูงเราดาวน้อยลด 539,000 บาทผ่อนจบแล้วอาจจะกลายเป็น 800,000 กว่าก็ได้โดนดอกเบี้ยไป 300,000 ฉะนั้นเวลาจะมาขายต่อมันก็เลยเจ็บตัวเยอะ นะฮะนี่คือวิธีการเช่าซื้อที่คุ้มค่าอย่างที่บอกครับ ดอกเบี้ยมันแพง นะอัตราเร่งดีนะท่านผู้ชม เบรกดี การันตีด้วยเลยนะฮะทุกคำพูดที่พูดไปในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมรับประกันอยู่แล้วนะครับ ใครหาอยู่ก็โทรได้เลยที่เบอร์ 0915577695 ซื้อรถกับผมง่ายๆครับบันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลย นะฮะว่าตัวผมเองเนี่ยพูดอะไรไปบ้างในรถคันนั้นๆนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่ราคามันจับต้องได้นะครับสภาพเหมาะสมนะฮะได้รถเกรด A ผมในรีวิวเนี่ยมันอาจจะยืดเยื้อยืดยาวกว่าชาวบ้านกันนะ <laughs> แต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า คนที่ซื้อรถเนี่ยเขาจะดูเยอะนะเขาจะตั้งใจดู ก็มันเงินนะถูกไหม มันไม่ใช่บาทสองบาท ที่จะซื้อวันไหนก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ แต่นี่บางคนมันอาจจะเป็นเงินทั้งชีวิตเงินเก็บเงินก้อนนะฮะ ผมก็อยากให้เขาใช้เงินโดยคุ้มค่าเท่านั้นเองคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์ครับท่านผู้ชมผม การันตีด้วย2นิ้วผมเนี่ยนะ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ TOYOTA Camry ตัว Minor Change รอบ 2 นะ ปี 17 นะฮะเบนซินล้วนเนี่ยจะหารถสักคันหนึ่งเนี่ย ต้องประมาณนี้นะรถมือ 2 ราคาจับต้องได้วันนี้ 539,000 บาท อะไหล่แท้อะไหล่เทียมอะไหล่เทียบหาง่าย เป็นรถที่โคตรอึดโคตรทน นะครับและการขับขี่ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นเร็วสบายนะฮะ ในเมืองก็คล่องตัวเดินทางไกลๆก็สบายนะฮะไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้านะครับเพราะรถมีความนุ่มนวลนิ่มนวลมากๆนะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะท่านผู้ชมโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 091 557 7695 นะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนนะครับว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ ราคาดีครับท่านผู้ชม